เพื่อน เราจะออกกำลังกายในสวนสาธารณะมันจะมีเครื่องให้เล่นนะ อันนี้มันเหมือนอะไรอ่ะ เหมือนว่าแบบนี้เพื่อน เหมือนแบบว่าจะลดพุงได้นะ อย่างเงี้ย <laughs> นู่นคุณชาย คุณชายเอาแบบนั้นแบบสร้างกล้าม <laughs> อันนี้เรา เอาออกแล้ว คุณชายออกแล้ว นี่เพื่อนเหมือนจักรยานแต่ว่า มันต้องถีบมันดันหน้าดันหลังเงี้ยนะ ดันหน้าดันหลัง เหนื่อยเหมือนกันนะนี่ ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเพื่อน มีแต่เดิน เหมือนขี่ม้าเพื่อนกุบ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  แค่นี้แหละเพื่อน เออดูคุณชาย <laughs> ไปถ่ายคุณชายดีกว่า ดูอโมบราโวบราโว <laughs> คุณชายอ้วนมาก <laughs> บ๊ายบาย